เออทำดิ
เออตำรวจขับขับตามมาแล้วยิงปุ้งแล้วก็หนีเลย
เดี๋ยวพี่ช่วยที่ดำประมันด้วยเอาหนึ่ง ฮัลโหลดำดำไอ้ดำเก็บอาวุธดิมึงอะเก็บอาวุธหน่อยดิ ฮัลโหลไอ้ดำ มึงพวกมึงอะมึงเอาพวกมึงอะสักห้าคนอะเก็บอาวุธแล้วมามาช่วยพวกกูปล้นธนาคารดิเงินหารสอง เร็วๆตอนนี้เลยดำเร็วๆตำรวจเยอะ
ห้าคนเงินหารสอง
ไม่เดี๋ยวให้มันเอามาเยอะหน่อยก็ได้ถ้าเราขาดเท่าไหร่อ่ะ
เงินหารสองไม่เท่าไหร่ถ้าโดนจับเยอะอะหาแน่
ฮัลโหลดำ เฮ้ยไอ้ดำมึงไอ้นี่เลยดิมึงเร่งเร่งมือให้กูหน่อยดิเดี๋ยวตำรวจมาเยอะ เจอแลนดำนะเพื่อนเจอแลนดำนะเพื่อน
พี่จ่ายตั้งแต่วันแรกเลยว่ากาชา
จัดวันแรกเลย
เผื่อไม่พอ เผื่อเผื่อ
เออเผื่อไม่พอ ไม่เผื่อเงินที่มีอยู่ไม่พอ ไม่ไม่ได้หมายถึงว่า
เฮ้ย
เปิดออกมาแล้วไม่พอเลยนะเงินที่มีอยู่อะไม่พอ ตอนนี้ตามช่างมารอเลย
เออกด
จอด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 
เออกด
ไอ้ตามช่างให้พี่หน่อย
ช่างก่อน
ไม่ต้องใช้ตลับเมตรวัดอ่ะ
เอาพี่ชาย
เฮ้ยพรุ่งนี้เจอกันบ่ายๆนะครับทุกคนนี่เป็นไงดูคำพูดด้วย เชี่ย
ถูกต้องไหม พี่ก๊อต
ถูก
ไปเลย มีอีกมีมีหกคัน
ตามช่างเหรอแล้วผมตามช่างมาไหม
ตามช่างมาเออตัดไม่ประตูมันหลุดประตูมันหลุดประตูมันหลุด
เดี๋ยวให้ไปช่างซ้อมก็จอดนี่ก่อนดิจอดนี่ก่อนจอดนี่ก่อน
ต้อม เออเนี่ย
จอดนี่ก่อนจอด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 เลี้ยงไว้จอดเลี้ยงไว้
ขยับมาขยับมา
จอดเลี้ยงไว้แล้วช่างเหรอ
ตอนนี้เรารถห้าร้อยโลบังบังหน้าให้อีกทีดิ
จอดแอบตรงนี้ไหมพี่
ไม่มีห้าร้อยโลดิ
มีใครมีห้าร้อยโลป่ะเอามาบังหน้าให้หน่อย
แอบหลังอันนี้ดิหลังหลังสีแดงอ่ะ
เนี่ยหลัง
ดิแบบว่าจอดชิดเนี่ยแล้วก็ห้าร้อยโลบังอีกที
ไม่ไม่จอดจอดหลังสีแดง
เอาไปจอดสีแดงก็ได้ไปเอาไปเลยมามาเอารถไปหน่อย
ตรงนี้ก็ได้พี่
ข้างในหน่อย
ตรงนี้ก็ตรงนี้ได้มันข้างในมัน
นี่ก็ไม่เห็นแล้ว
ข้างในมันไม่ครบหรอกเพื่อนถ้าจะเขาจะเห็นก็คือเห็น
อ๋ออ๋อ
ใครไปลองตรงถังสีแดงหน่อย อ่ะถ้าพรุ่งนี้อ่ะ มา จะได้ดาวกี่ดวง อืม <laughs> หนูอยากได้กาชา
เออขำอะไรขำอะไร
หนูอยากได้ เอ็มเคทู
ขำอะไรครับเนี่ย
อ่ะ
อืมโอเค
ได้ยินเปล่าใส่หมวกน่ารักจังอ่ะจบยัง
เขาพูดว่าเอาผ้าไปติดหัวทำไมอ่ะเขาบอก
ไม่ใช่เขาบอกว่าน่ารักหรือเปล่า
อ๋อ
น่ารักไหมอันนี้น่ารักไหมครับ
น่ารักคน
แล้วรักไหม
แต่
น่ารักครับน่ารัก
แล้วรักหรือเปล่าแล้วรักหรือเปล่า
ไม่รักครับ
อ้าว
ไม่รักคนมีแฟนครับ
อือ
ไอ้เหี้ยดีนะกูโสด
เฮียดีนะผมโสด
จริงหรือเปล่าไม่ใช่พูดไปแล้วหนูหัวแตกนะ
มาไปเพื่อนกูขอชมแล้วกัน
เออเขา
อย่าให้อย่าให้โชว์เลยเพื่อน
ไอไอบอกว่าถ้าอยากแกะของขวัญมาหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ครับ อันนี้ได้ทั้ง
อยากแก่ทั้งชีวิตที่เท่าไหร่ครับ
เอ้ย
ฮัลโหลช่างข้างขวาครับรถขาวๆอ่ะ
โอเค
ใช่เฮ้ยคันนี้คันนี้นี่
เข้าใจละ
นี่
เขาเขาเขามาช้าหนึ่งวันหนูเลยปรับไปอีกห้าเหรียญ
ช่างชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเบบี้ครับคันคัน
ทุกคันเลยทุกคันเลยใช่ตรงนั้น
ไม่เป็นไรรอ
ใช่ทุกคัน
ทุกคันเลย
ช่างชื่อเบบี้เหรอครับ
นะคะ
พี่บินเบา
ไม่ไม่ค่อยเจอเลยไม่เคยค่อยเห็น
ตอนนี้
ไอแซมแล้วมึงขัดพี่กูทำอะไร
พี่กูพี่กูแค่ถามมึงเป็นไรวะไอ้
เอ้ยไอ้นี่ไม่เอา
ตรงนี้เราขาดเท่าไหร่วะอย่าเพิ่งตรงนี้มึง
เดี๋ยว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 
ยืมบนรถก็หน่อยดิยืมบนรถก็หน่อยดิ
เดี๋ยวนี้มึงออกตัวไอ้แซมเอ้ย
กูให้กูดำมาช่วยด้วย
อาวุธพี่เกินว่ะ
จับกลุ่มห้าหน่อย
พี่เอาลากเขาเข้าตัวแล้วน้องหายแล้ว
อ๋อก็คือลากเข้าตัวมันหายเลยใช่ไหมพี่
ที่พี่ออก
โอเคครับเดี๋ยวผม
ห้าหน่อยเพื่อน
เสียไม่ได้อยู่หรอก
ผมไม่ได้ทำเมื่อกี้ผมไม่รู้
ตรงนี้หนึ่งคนครับ
บูปินนะพี่บูปิน
ไอจอนไม่ใช่จอนจอน
ยี่สิบอะครบอะยี่สิบอะ
ขัดกัน
ยี่สิบไอ้เหี้ยจะกูลุกกูตาไปดำมาแล้วด้วยคนหนึ่งน่าต้องสละให้ดำที่หนึ่งว่ะ
เอาเลยแล้วกัน
เรียกกันมาแล้วด้วย
แล้วสรุปคุณผู้หญิงนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยอะแบบว่าไม่ค่อยเห็นเป็นช่างใหม่หรือเปล่า
ไอ้แซม
อยู่มา
เฮ้ยแซมมึงเป็นอะไรมานี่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 
อยู่สักพักแล้วเหรอ
เอาหัวมาเขกนี่
ทำไมอ่ะ
เอาเอาหัวมาเขกนี่
แล้วช่างมีแฟนยังครับเนี่ย
โอเคครับ
ช่างมีแฟนหรือยังครับ
มึงมีความรักพี่กูเคยขัดมึงปะ
อยากอยากรู้ทำไม
อยากรู้เฉยๆครับอยากรู้เฉย
ทำตัวเป็นลมในสวนน้ำเว้ย
ๆถ้าสมมติถ้าอยากรู้ทำไมแสดงว่ามีแฟนแล้วนะผมตีมีแฟนไปแล้ว
ถูก
เออพี่บังเอาไว้หน่อยดิ
พี่
มีแฟนแล้วชัวร์
ทำตรงซอหมอซอเจาะนะไอเว
บังไม่เอาพี่ผมขอ
น่าเบื่อคนมีแฟนบาง
คนเล่นข้างในให้หน่อยดิคนเล่นข้างในอ่ะไอ้โทนี่แวน
ผม
มาคันนี้มามาคันนี้มาคันนี้มาคันนี้
มิดไปยืนยืนเปม
ผม
ไปยืนรวมคันนั้นหน่อย
ผมด้วยไหมพี่
เพื่อนมามันเร็ว
ผมด้วยหรือเปล่า
ๆอ่าแซมด้วยไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนพอไหมโทนี่หรือจะเอาเจ็ด
ผมอยากได้เจ็ดพี่
ได้เจ็ดใช่ป่ะเอาใครคนหนึ่งเลือกไหมเลือกเลือกเคยเล่นข้างในอ่ะเลือกไหม
คนเหลือไหมคนเหลือ
ก่อนก่อนเคยเล่นไหม
มานะตำรวจมาแน่นะ
เหลือเหลือเหลือ
แต่ แต่ แต่ได้แต่อยาก
ไอจอนไอจอนเคยเล่นในไง
ถ้าคนเหลือมีแผนมีแผนเสริมถ้าคน
ไม่จอนเคยเล่นในไม่เหรอ
ได้
ตอนปล้นเสร็จวิ่งออกตามวิ่งออกธนาคารตามกูมาข้างนอกเอารถเอารถเอารถมาคันหนึ่งสี่คนพอรถคันเดียวสี่คนตามกูมาข้างนอกเดี๋ยวกูพาไปขึ้นจุดจุดหนึ่ง
ไม่พี่แต่มัน
หมายถึงว่าตอน
ไม่ได้ขนาดนั้นเลยพี่
ไม่ตอนตอนตอนเริ่มเลยอ่ะมึงจะมึงจะมึงจะงัดเสร็จแล้วหนีหรือมึงจะซัดในธนาคารอ่ะกูตัดกำลังข้างนอกให้ได้อ่ะ
การเสร็จกูต้องหนีว่าดำซึ่งตำรวจแม่งเกินยี่ห้า
ซัดไม่ไหวหรอกบักเฮีย
เคยลองแล้วมันไม่ไหวว่ะเพื่อน
งั้นงั้นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดึงข้างนอกให้ไงเพราะว่าถ้าสมมติกูไปอยู่บนดาดฟ้าไอ้ตึกที่กูจะไปใช่ป่ะสี่คนใช่ป่ะ
เยอะ อ่าไม่ไม่มึงมึงมึงฟัง pattern กูก่อนไอ้ดำไอ้แผนที่มึงจะเล่นใช่ไหมแต่ว่ามึงมึงมึงต้องฟังก่อนนะตอนที่กูเล่นอ่ะคือใช้แบบนี้เว้ยคือกูส่งอ่ะคนคนเล่นข้างในอ่ะเจ็ดเจ็ดคนใช่ป่ะเข้าไปปล้นปล้นเสร็จปุ๊บเอ่อที่เหลือไอ้พวกอยู่ข้างนอกอ่ะขับรถออกถอยออกมาถอยมาหมดเลย ถึงเวลาพอไอ้ตรงไอ้ข้างหน้าได้ยินเสียงว่ามีรถตำรวจมาปุ๊บใช่ป่ะข้างนอกก็ขับมาโฉบยิงตัดยิงตัดยิงตอดไม่ให้เขาไม่ให้เขาทำพังประตูเข้ามาง่าย
เออทีนี้แต่ที่ทีนี้ของกูมันง่ายของกูมันง่ายกว่านั้นก็คือมึงไม่ต้องไปปะทะเยอะ มึงเหมือนเหมือนมึงดึงกำลังอ่ะถ้าสมมติว่ามึงอยู่ข้างบนใช่ป่ะสี่คนพอคันเดียวเหมือนแบบแวบขึ้นแวบลงอ่ะไม่ต้องเอาถึงตายอ่ะเก็ตป่ะ ถ้าสมมติมันจะขึ้นมาเอาถ้าสมมติมันจะขึ้นมาเอามึงมันต้องมาถึงสามสี่คน มึงดักตรงบันไดได้มันดึงกำลังตำรวจได้เยอะถ้าจะขึ้นมาเก็บข้างบนเอาง่ายๆคือโจทย์ข้างบนอ่ะแค่ตายยากแค่นั้นล้มยากจบเลย
ๆโอเคงั้นเดี๋ยวเอาคนไปกับมึงงั้นเอาคนไปกับมึง
สี่คนสี่คนคันนึงอ่ะใครเลยมากับกูอ่ะสี่คนตอนปล้น
ไอ้เหี้ยหน่วยยิง
หลง
ไอ้บางไอ้บาง
ไปเล่นกับมันช่วยมัน
วอแล้วนะตำรวจวอแล้วนะตำรวจก็เห็นแล้วนะ
ตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกโอเวอร์กับไอ้จัดไอ้โกไม่ได้บอกเหรอมันบอกว่ามันบอกว่าไอ้ตอนนี้พี่มันเอาพี่คนเดียวพวกมึงไปเลเวลดิตั้งเรื่องนี้ตั้งเรื่องดิฟรีงานฟรีงานฟรี
ต้องต้องตอนนี้แล้วพี่เพราะตำรวจวอแล้ว
โอเคไปเลยไอ้เฉินให้กูไปคันไหน
สร้างเรื่องก่อนได้
ไม่มึงจะรอจะจะรอสร้างเรื่องก่อนหรือจะลุยสดเลยกูได้เอามันได้หมดกูไม่มีปัญหา
ว่าลุยสดเลยก็ได้ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วกูไปบังคันไหนเนี่ย
ไอ้นี่เออมึงเอาคันเอาไปเลยคันนึงมีคันนึงของมึงอยู่แล้วดำหลงเอ่อดำหลงบังอ่ะสามคนไปด้วยกันเลยเอาเอาคนนึงไปช่วยดำไปดิ
เอออีกคนนึงก็ดี
น่าไปกับแม่กันนะ
ไอโจมาไอโจมา
โจก็ได้ไปโจไป
เพื่อนดับใช่ปะ
พูด
ถือว่าพี่
ฝากด้วยนะเพื่อน
พูดอะไรนะหลง
ไอ้ดำฝากด้วย
คิดถูกปะได้เฮีย
อันนี้เราไปกี่คน
เดี๋ยวรอเลยข้างนอก
จาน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 มาตรงนี้มาจานเพื่อน
พี่บังมีกรอบแบ่งหนูไหม
จานมาข้างใน
เหลือข้างนอกเล่นกับพวกพี่นะเว้ย
เดี๋ยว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 ได้กรอบฟรีตัวไม่เหรอ
เบลนี่เอากรอบมาเยอะ
พอกดปุ๊บพอกดปุ๊บกล่องเต็ม
นี้ ถ้าเกิดสมมติว่าคนเต็มมาริจกงานดำฟรีๆให้หน่อยดิแบบว่ามาริจกเก็บเข้าตัวเองไปเลยนะ
หลบหมู
เอาให้คุ้มที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้เลยนะ
หลบหมูพี่หลบหมู
ฉันขอคุ้มๆเลยนะจัดเลย
ข้างในไม่ได้ตัวข้างในไม่ได้ตัวฟรีตัว
เอารถใครไปไหมเอารถโทนี่รถอะไรไปไหม
ค่อยเอากับพี่ก็ได้
รีบเบิกไอแปดให้มาริหน่อย รีบเบิกไอแปดให้มาริหน่อยอยู่ปะ
เอารถหนีไม่ใช่เหรอพี่
กำลังมามั้งพี่ดูจากทรง
ไม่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 รถดีเราใช้รถดีดีกว่ามันไม่พัง
โอเคครับ
มาแล้วพี่
มาด้วย
รีบเบิกไอแปดให้มาริหน่อย
ซ่อมรถซ่อมรถ
ลงหน่อยลงหน่อยแซม
ไอแซมปีเตอร์จอน
เออแป๊บนึงผมเก็บของ
เลขห้าสิบเอ็ด
ใช่
ได้เช็คมือ
ไอ้มึงก็แหละ
ต่อครับอ่ะ
เขาปรับมาล่าสุดมันคือ
พี่ไปใครอ่ะ
ปรับล่าสุดปุ่ม
ไอ้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกข้างนอกจับกลุ่มเอาไม่ยากหรอก
พี่
ไม่ไม่เขา
ยูมั้งพี่ยู
ล่าสุดเป็นปุ่มเลยนะ
ยูมั้งครับยู
ยูเพื่อน
ไม่เออแล้วปรับปุ่มอะไรนะปรับเป็น Caps Lock
Caps Lock เพื่อนต้องปรับ Caps Lock
มันมันอยู่ในไหนนะพี่
Setting
ของผมมันก็เป็น Caps Lock ให้เองนะพี่
Setting key binding แล้วก็ไปที่
FiveM
FiveM
เข้าไปดูว่ามึงปุ่มเก่าเป็นอะไรมึงก็ปรับเลย
ของกูมัน talk over radio ก็เป็น cap อยู่ดีอะ Caps Lock
บางคนเป็น U เพื่อนบางคนเป็น U
บางคนมันก็เป็น U บางคน
พร้อมยัง
กดแล้วมันดับรถเอาแล้วมาเล่นเอามันไปเลยไม่ต้องซีเรียสนะเว้ย
เลยเมื่อกี้
เอามันแต่ไม่ใช่วิ่งไปหม่งนะมาเร็ว
มามามาไปไป
รถคือรถ
เลยเลยเลย
ไม่สิบขวดเองว่ะเพลงโคตรน้อยเลยเฮีย
พี่เฉินอย่างนี้ก็ให้ก็ก็ปล่อยให้พีซีทำเหมือนเดิมเหรอ
ไม่จ่ายตังค์ยังอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกูบอกพีซีก่อนแป๊บนึง
จ่ายตังค์หรือยัง
ช่างยัง
ช่างกระเป๋าอะไรครับช่างกระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวเอา
หนึ่งห้าหกครับ
เออเท่าเท่าไหร่ครับทั้งหมด
เนี่ย
อ่ะ
อาคิดหนึ่ง
เออน้องเบฟ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะไม่ได้
สาม
ไม่ได้ไปดิ
น้องเบฟ
ไม่ไม่ทันพี่
โหลน้องเบฟ
เดี๋ยวผมใจ
ได้ยินไม่เอ่ยน้องเบฟไม่ตอบพี่เฉินเลย
ฮัลโหลครับช่างมานี่ครับช่างช่างเรียกอะไรนะ
หนึ่งห้าหกครับสามพันหนึ่งห้าสิบ
มีแถมเบอร์ให้พี่
คันนู้นเช่าเช่าไหมนุ่น
ได้
ไม่ต้องครับไม่ต้องทิ้งไปเลย
เวลาให้เดี๋ยวพี่ลดให้ตามที่เราตกลงกันไว้โอเคไหมตามนั้นเอานี้สดไปเลยเอามันลองระบบมาหน่อยดิ
ถือรอบนี้มันเน้นเน้นเดือดเลยอ่ะ
เออลองระบบกันหน่อยว่าถ้าเจอตำรวจเต็มๆเป็นไง
พี่โทนี่มีเอากรอบมาเยอะไหมพี่
โอ้กล่องไม่น่าได้ใช้เยอะหรอกน้อง
ผมมีสิบตัวนะพี่แบ่งไหม